ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกม Old Market Simulator นะครับ วันนี้จะพามาดู วิธีการ ตีพวกอาวุธขายนะครับ อันดับแรกก็ มาที่ร้าน ขายอุปกรณ์ อาวุธนี่ครับผม สิ่งที่เราต้องซื้อก็มีสามอย่างครับ อันนี้มีค้อนครับ แล้วก็แท่นตี แล้วก็อันนี้เตาหลอมครับ เตาหลอมพวกแร่ครับ ก็ ดูค่า maintenance ด้วยครับ ก็คือจะเสียค่า บำรุงรักษาครับต่อวันครับ นี่ครับ ซื้อสามอย่างนี้ครับ พอซื้อเสร็จปั๊บ ก็ เรามาไว้ที่เวิร์กช็อปครับ อันนี้ อันนี้เวิร์กช็อปของผม อันนี้คือ อุปกรณ์ที่ ที่ต้องใช้ในการตีแร่ครับ นี่ครับ อันนี้ copper ครับ อันนี้ก็สังกะสีครับ อันนี้ก็เหล็กครับ อันนี้ก็กระดูก กระดูกกระหนังนี่ก็ได้จาก การแล่วัวครับผม แล้วก็ อันนี้ไม้ไผ่ครับ ก็เก็บได้ตามเกาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดู อันนี้ก็จะเป็น เมนูครับ เมนูวิธีทำครับ กด E ครับ นี่ ตีอะไรแต่ละอย่างก็มีบอกครับ ส่วนมากก็จะเป็นสี่หมด อ่า เราตีนี้ก็ใช้สี่ ตีอันนี้ก็ใช้สี่ ตีอันนี้ก็ใช้สี่ แต่เราตีเป็นทองเหลือง อันนี้ทองเหลือง ก็จะใช้ อ่า สังกะสีกับ ทองแดงครับ ในการตี อ่า เดี๋ยวเรามาลองดู อ่า ลอง อ่า สมมติเราตีแบบ อ่า เรื่องช่องครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็วาง ปกติผมจะวางแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็กด E ตรง ตรงเนี่ยที่ว่างๆครับ ปุ๊บมันก็จะหลอม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผมวางให้ อ่า เดี๋ยวลองให้อันนึง อ่า สมมติตีเป็น อ่า ทองแดงครับ ทองแดงก็จะใช้อันนี้ อันนี้สองก้อน อ่า เวลาผมวางก็จะวางชิดริมแบบนี้ครับ อย่างเงี้ย อ่า สมมติ อันนี้คือแท่นตีครับ สมมติเราจะใช้ อ่า กด E เปิดขึ้นมาครับ อ่า สมมติเราจะตีพวกอะไรอย่างเงี้ย อ่า ตีแบบอย่างนี้เลยครับ เพราะอุปกรณ์มันมีอยู่ อ่า ใช้ ทองเหลืองสามครับ กระดูกสาม แล้วก็ อ่า ทองแดงสาม อย่างละสาม แล้วก็กระดูกสาม กระดูกนี่ก็ได้จากวัวครับ ตัวละชิ้นครับ ก็ ก็ อืม มันก็ใช้เยอะเหมือนกัน ถ้าเราจะ เราจะฟาร์มแบบเยอะๆ แล้วก็วางไว้ตรงแถวๆบริเวณตรงรอบๆนี้ครับ เลือกวาง ถ้าเราวางของครบปุ๊บ แล้วก็กด E ตรงนี้ได้ อ่า ตอนนี้กดไม่ได้ครับ เห็นไหมกดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ถือค้อน เราต้องถือค้อนด้วย อ่า กด E เก็บ แล้วก็กด E ตรงนี้ครับ นี่ จะได้อาวุธมา อ่า กด E เก็บ นี่ จะได้ดาบ อ่า ดาบเวลาขายก็ อ่า เดี๋ยวกัน ต้องซื้อที่วางด้วยครับ เหมือนแท่งโชว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ผมมองมองดูก็น่าจะเป็นแค่สองอันนี้ครับ อ่า สมมติ อ่า ลองซื้อไปสองอัน เสียค่า maintenance ด้วยนะครับ ยี่สิบห้า อันนี้ห้าสิบ ถ้าซื้อแนะนำซื้อห้า ซื้อห้าสิบไปเลยครับ เดี๋ยวลองวางให้ดูสองอันเลย เดี๋ยวเราเปิดร้านกันนะ เผื่อมีคนมาซื้อ นี่ อ่า กด R ครับ หมุนครับ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย วางนี้ก่อนนะ วางเป็นตัวอย่างก่อนครับ อ่า อ่า สมมติเราวางอย่างนี้ เห็นว่ามันดูแบบไม่สวยอะ ผมว่าซื้อก็ซื้ออันใหญ่ไปเลยครับ อ่า สมมติวาง ปุ๊บ มันก็จะประมาณนี้ครับ อ่า เรามองลองหมุนดู หมุนก็วางไม่ได้นะ ผมว่าแนะนำก็ถ้าซื้อซื้ออันใหญ่อย่างนี้ดีกว่า นี่ นี่ แล้วก็ดูราคาครับ กด X นี่ ต่อชิ้นครับ เนี่ย มาซื้อแล้วเนี่ย อืม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ